หัส DN ค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นงานหนังลิ้นจี่เล็กนะคะ คล้องไหล่ได้ คล้องแขนได้ คล้องไหล่ คล้องมือ คล้องมือคือคล้องข้อมือเนาะ แล้วก็สะพาย cross body ได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้คืองาน 3 ฟังก์ชันนะคะ ฐานกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่ง ตัวกระเป๋าจะเป็นงานทรงบางแบบนี้นะคะ ทรงบางฐานแบบ เป็นงานฐานบาง ด้านหน้าค่ะโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้รูปกวางนะคะ รูปหัวกวางแบบนี้ อะไหล่ของเขาจะเป็นซิปสีทอง อ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นสีทองอ่อน สายสะพายยาวค่ะ ปรับสั้นยาวได้นะคะ เป็นงานปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะคุณพี่ลดจากป้ายเต็ม 1,300 เหลือ 755 บาทคุณพี่นะคะ เฉพาะในไลฟ์เนาะถ้าซิปค่ะตัวนี้เปิดไปจะเป็นงานซิปปาก แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีงุ้มลงไปนิดนึงเพื่อให้ปากกระเป๋ากว้างขึ้นนะคะ สามารถใส่ phone ไซส์ 14 Pro Max 15 16 Pro Max ได้เลย ใส่ลงไปลักษณะนี้คุณพี่โทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถขยับซ้ายขวาได้เล็กน้อยดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงลงแบบนี้สะดวกนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะคุณพี่ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้าร่มสีน้ำตาลเข้มนะคะ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ไปในตัวได้เลย ธนบัตรค่ะสามารถใส่ได้เต็มความยาวเนาะแบงค์พันค่ะใส่ได้เต็มความยาวแล้วก็ความหนาแบบนี้เลยนะคะ ความหนานี่คือ20,000 30,000 สามารถใส่ได้นะ ใส่ตามยาวแบบนี้ ซิปตรงกลาง1เส้นค่ะใส่เหรียญนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบการ์ดให้ด้วย ด้านหน้าตรงนี้จะมีช่องเสียบ credit card 3 ชั้น 1 2 และ 3 3 ช่อง 3 ชั้นแบบนี้ แบงค์พันใส่ได้เต็มความยาว คุณพี่ไม่ต้องพับปลายนะ อีก1ช่องคุณพี่เอามาใส่ โทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ สายยาวสามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็สายตัวนี้สามารถถอดออกได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณพี่ไม่ใช้งานถอดออกสลับเป็นตัวงาน cross body อย่างเดียวได้เลยอ่ะคุณพี่สำหรับรุ่นนี้รหัส DN นะคะ สีพร้อมส่งณเวลานี้ค่ะคุณพี่ สีที่กัญญาถืออยู่ในมือคือ DN Peach นะคะ DN Peach ตัวจริงจะออกสีเหมือนชานมชานม 755 บาทค่ะ DN Peach สีที่ 2 ค่ะคุณพี่คือ DN กรมนะคะ ตามด้วยกรมค่ะ ถัดไปค่ะคุณพี่ตัวนี้คือ DN แทนค่ะ สีแทนนะคะ แทนจะออกน้ำตาลคาราเมลน้ำตาลทอง DN เผือกค่ะคุณพี่ตัวนี้คือ DN เผือกนะคะ จะออกสีม่วงอ่อนๆ DN ครีมค่ะคุณพี่ DN ครีมค่ะ ตามด้วย DN เขียวนะคะ DN เขียวค่ะคุณพี่ และสีสุดท้ายคือ DN มิ้นท์นะ